สวัสดีค่ะ คุณหนูจ๊ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ คุณหนูจ๊ะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ โอเคไหม ความรู้สึกวันนี้เป็นไง เล่าให้ฟังหน่อย สวัสดีค่ะ พี่อัมพร เอามา ย่าบอกแล้ว ย่าไลฟ์สดหน้า ไอ้ย่าอัดคลิปบอกแล้ว แต่ว่ายังไม่มาก็ ก็ถ้าใครจะมาดูย้อนหลังก็มานะคะ สวัสดีค่ะ พี่อัมพร นี้เป็นไงบ้าง สบายดีเปล่า รู้สึกเป็นยังไง ตอนนี้ความรักราบรื่นขึ้นกว่าเดิมเยอะไหม อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สอนหน้าเพจเลยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ต้องมีคนเข้ามาดูย้อนหลัง มันจะได้ไม่เสียเวลา พี่ด้วยนะ <coughs> วันนี้นะคะเป็น อี พี ที่สิบสี่แล้วเนาะ เออ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เออ วันนี้เป็น อี พี ที่สิบสี่แล้วนะคะ คุณจะรู้ได้ยังไงคะว่าคุณนะคะ เปลี่ยนแปลงชีวิตแล้ว หรือกำลังจะเปลี่ยนแปลงชีวิต คุณจะรู้ได้ด้วยตัวเองเลยค่ะ คุณจะรู้สึกว่าตัวเองนะคะ มีความสุข จะรู้สึกว่าตัวเองรู้สึกมีความสุขจากภายใน และคุณจะไม่วิ่งพุ่งชนเข้าไปหาสิ่งลบๆ และจะไม่คิดลบอีกต่อไป เพราะคุณต้องการที่จะทำให้ปัจจุบันนะคะ มีชีวิตที่ดี และ move on ไปจากอดีต เพื่อไปสู่อนาคตที่มันโคตรดียิ่งกว่า คุณจะรู้สึกแบบนี้เลยนะคะ เวลาที่เราจะคบใครนะคะเราต้องดูด้วยนะคะว่าคนคนนั้นเป็นกัลยาณมิตรด้านดีหรือเป็นกัลยาณมิตรด้านแย่ ถ้าเขาเป็นกัลยาณมิตรด้านแย่เขาจะบอกว่ามึงไปต่อไม่ได้หรอกมึงก็ทำไม่ได้หรอกเชื่อกูไม่ต้องทำหรอกหรือมึงอย่าทำเลยมันงมงายมันไม่ดี คุณจะเชื่อใครต้องดูผลลัพธ์เขาด้วยนะคะว่าอีกคนที่มันบอกคุณอะผลลัพธ์มันเปลี่ยนหรือเปล่า โอ้ดีขึ้นเยอะแล้วเหรอคะดีใจด้วยนะถ้าทำต่อเนื่องนะเรียนต่อเนื่องพี่จะได้เปลี่ยนแปลงชีวิตเยอะๆนะคะ ส่วนคนที่เขาเป็นกัลยาณมิตรด้านดีเขาจะสนับสนุนคุณในทุกทุกทางทำเลยมึงชีวิตมึงเปลี่ยนทำสิเดี๋ยวกูทำด้วยเนี่ยกูอยากเปลี่ยนชีวิตเหมือนมึงเลยมึงทำยังไงไหนบอกซิไหนเรียนตรงไหนไหนทำยังไงนะคะคนที่เขาอยาก เปลี่ยนชีวิตเหมือนเราหรือเขาเป็นกัลยาณมิตรด้านดีเขาจะใฝ่รู้ใฝ่เรียนใฝ่เพียรใฝ่ทำค่ะ เขาจะอยากรู้ว่าเราทำยังไงเราถึงเปลี่ยนชีวิตได้แต่คนที่มันไม่ได้เป็นคนที่อยากจะเปลี่ยนชีวิตมันจะบอกกับคุณว่า ช่างแม่งดีไม่อยากทำเหลืองมัน ค่ะและอีกคนพวกนั้นมันก็จะตกเหวไป เพราะมันไม่ได้อยากเปลี่ยนชีวิต ถ้าคุณไม่อยากไม่อยากเป็นคนแบบนั้นนะคะคุณต้องเลือกคบคนค่ะคุณรู้ไหมคะว่าคนรอบตัวคุณมีผลกับชีวิตคุณนะ คุณเลือกจะไปต่อด้านดีหรือด้านแย่ล่ะถ้าเลือกจะไปต่อด้านดีคุณต้องคบคนดีๆแต่ถ้าคุณอยากไปต่อด้านแย่คุณก็คบคนแย่ๆย่าพยายามบอกเรื่องนี้มาตลอดนะ วัดชีพจรชีวิตตัวเองด้วยหัวใจตัวเองและวัดชีพจรชีวิตตัวเองจากการส่องง่ายๆค่ะ วันนี้ถ้าคุณเปิด Facebook เข้าไปแล้วเจอแต่เรื่องลบๆยินดีด้วยค่ะคุณจะตกเหวแล้ว แต่ถ้าคุณเปิด Facebook เข้าไปแล้วเจอแต่เรื่องบวกๆแปลว่าชีวิตคุณกำลังจะก้าวกระโดดเพื่อได้สิ่งที่ดีกว่า ลองไปสังเกตดูนะคะถ้าวันนี้ยังเจอสิ่งลบๆอยู่ให้บล็อกแบน burn มันออกไปจากชีวิตเราเพราะเราไม่ต้องการจมดิ่งแต่เราต้องการที่จะก้าวต่อไปเพื่อให้ได้สิ่งที่ดีกว่า move on จากอดีตเพื่อไปสู่อนาคตที่มันโคตรยิ่งใหญ่กว่า นะคะอย่าลืมไปดูเนาะ อืม วันนี้เราตัวเราจิตใจเราสมองเราความคิดเราเป็นคนกำหนดทุกอย่างค่ะว่าอยากจะได้ดีหรืออยากจะได้แย่ ถ้าคุณอยากไปต่อด้านดีคุณต้องวางเป้าหมายในชีวิตและทำในสิ่งที่ย่าบอกทุกๆวัน อย่าลืมสังเกตตัวเองนะคะว่าตัวเองมีความสุขจากใจตัวเองหรือยังวันนี้ขออนุญาตพี่คนนึงนะคะเอามาเป็นเคสตัวอย่างให้กับคนที่เขามาดูไลฟ์สด พี่เขาเช่าเครื่องรางย่าไปประมาณนึงละ แต่เขายังไม่ประสบความสำเร็จเพราะเขาไม่ได้ทำมันออกมาจากหัวใจ เขา ทำเพราะว่าย่าบอกว่าทำสิแล้วมันดีย่าบอกทุกครั้งบอกทุกคลิปถ้าจะทำต้องทำมันออกมาจากหัวใจแล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนถ้าคุณทำเพราะย่าบอกให้คุณทำชีวิตคุณจะไม่มีวันเปลี่ยน วันนี้ลองกลับไปเช็คพฤติกรรมตัวเองนะไลฟ์สดง่ายๆนะคะเพื่อมาบอกทริคอีกอันนึงให้คุณไปเช็คตัวเองว่าตัวเองพร้อมที่จะเปลี่ยนชีวิตแล้วหรือยังถ้าวันนี้คุณพร้อมที่จะเปลี่ยนชีวิตแล้วคุณต้องเป็นแบบที่ย่าบอกต้นคลิป ย่ามีความสุขทุกวันเบิกบานทุกวันพอรู้ว่าตัวเองจะได้เปลี่ยนชีวิตในวันพรุ่งนี้กูจะเปลี่ยนชีวิตใหม่แล้วเว้ยพรุ่งนี้กูจะเฮงกว่านี้พรุ่งนี้กูจะปังกว่านี้ ต่อให้วันนี้เกิดอะไรขึ้นกูก็พร้อมจะก้าวไปต่อข้างหน้าย่าบอกตัวเองแบบนี้เสมอพวกคุณเป็นแบบนี้ไหมถ้าพวกคุณเป็นแบบที่ย่าบอกดีใจด้วยค่ะคุณกำลังจะเปลี่ยนชีวิตแล้วนะ คนที่มาใหม่นะคะแล้วไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงไปดูคลิปที่หนึ่งไม่ใช่เป็น อี พี เริ่มไปดูตั้งแต่ที่มันยังไม่เป็น อี พี เลยแล้วชีพจรชีวิตคุณจะต่อเนื่อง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 ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตจริงคุณจะไม่มีข้ออ้างเพราะคุณพร้อมที่จะเรียนรู้และพัฒนาเสมอเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเรียนรู้และพัฒนาตามที่ย่าบอกคุณประสบความสำเร็จแน่นอนหนึ่งคลิปที่ย่าสอนคุณไปบรรจงสร้างมาจากหัวใจถ้าวันนี้คุณทำตามที่ย่าบอกภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงชีวิตคุณเปลี่ยนทันทีค่ะ นะคะคุณลองไปดูคลิปก่อน บางคนเงินยังไม่ออกยังไม่มีตังค์ซื้อไม่เป็นไรค่ะคุณไปดูคลิปก่อนคุณเปลี่ยนแปลงชีวิตได้คุณก็มาเช่าได้ นะคะมันก็ไม่ได้เสียหายอะไร แต่ถ้าคุณเรียนไปด้วยใช้เครื่องรางไปด้วยมันจะดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาหาคุณได้ง่ายกว่าแต่ตอนนี้คุณยังไม่มีกำลังซื้อก็ไปเรียนก่อนค่ะค่อยๆเปลี่ยนชีวิตไปเรื่อยๆพร้อมแล้วก็ทักมาซื้อจะได้ดึงดูดสิ่งดีๆเข้าหาคุณได้ง่ายมากยิ่งขึ้น นะคะอืมวันนี้มีใครมีคำถามไหม เดี๋ยวย่าจะแนะนำนะคะเครื่องรางชิ้นหนึ่งเนาะที่เป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วแต่ว่าย่าไม่ได้หยิบมาด้วยนะอืม หลายคนที่เข้ามาในเพจนะคะมักถามว่ามันใช้ได้ผลจริงเหรอคะมันเห็นผลจริงเหรอคะ ย่าเคยบอกแล้วนะเครื่องรางย่าพิเศษกว่าที่อื่นตรงที่คุณคิดแบบไหนได้แบบนั้น ถ้าคุณอยากได้เครื่องรางที่โคตรดีคุณต้องทำตัวเองให้โคตรดีคุณต้องโคตรคิดดีเพื่อดึงดูดสิ่งดีๆเข้าหาตัวเรา ตะกรุดนางพญาป่วนจิตเป็นหนึ่งชิ้นที่ย่าใช้มาตลอดเวลานะคะตัวนี้นะคะจะเน้น ใครก็ตามที่แฟนเทแฟนทิ้งแฟนห่างแฟนไม่รักแฟนนอกใจมีมือที่สามมีเมียน้อยคุณใช้ตัวนี้ปุ๊บมันจะดึงจิตคนรักให้กลับมาใจอ่อนหลงไหลอยากเข้าหาติดคุณ ยิ่งคุณคิดดี มันจะยิ่งดึงดูดสิ่งดีๆแบบนี้ อืมแต่ถ้าคุณคิดไม่ดีตกค่ะ ตัวนี้พิเศษตรงที่ยิ่งคุณมีอะไรกับแฟนแฟนจะยิ่งติดคุณมากมันจะตัดมือที่สามไปเองโดยปริยายนะคะ อยากมีเสน่ห์ใช้ตัวนี้เพราะเสน่ห์ขั้นรุนแรงอยากมีคนอุปถัมภ์ใช้นางพญาป่วนจิตเพราะเป็นสุดยอดเครื่องรางสายเสน่ห์ที่ช่วยคุณได้ ย่าบอกเคลียร์ทุกปัญหาให้แล้วนะ ถ้าเกิดว่าคุณสงสัยก็ทักแชทมาถามนะคะ วันนี้ไม่มีคำถามอะไรเนาะ ย่าไปแล้วนะ รักทุกคนนะคะบ๊ายบาย